หลายผู้หลายคนถามว่างัวหลายๆ ตัวใหญ่ๆ บ่มีตัวปั่นบ่ ตัวเมียว่าซั่น มีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ตัวนี้ปั่นครับ เป็นงัวบราห์มันบ้านๆ นะครับ เบิ่งครับ เบิ่งต้นโตลาว เบิ่งต้นโตลาว เบิ่งความยาวลาวครับ เบิ่งความสมุดลาวครับ เบิ่งความอ่างลาวนะครับ นี่ เบิ่งความอ่าง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่งท้าย เบิ่งท้ายลาวครับ เบิ่งท้าย เบิ่งท้ายลาวครับ เบิ่งท้ายลาวครับ พุ้น โบ้ย พุ้นล่ะครับ พี่น้องครับ เบิ่งเงาหาง เบิ่งเงาหางครับ นี่ครับ เบิ่งเงาหาง เป็นลูก 31 ครับ เป็นลูกเจ้า 31 พุ้น เห็นบ่ เบิ่งครับ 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 นี่ นี่ เบิ่งเอาครับพี่น้อง บาดนี้เบิ่งเอา เอา ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ราคานี้บ่เคยมีในฟาร์มนี้นะครับ ราคานี้บ่เคยมีในฟาร์มนี้ มื้อนี้พี่น้องเกษตรกร FC อยากเอาไปพัฒนา จัดให้ครับ จัดให้ จัดให้ ฟังราคาดีๆ ครับพี่น้อง ผมจัดให้เต็มที่เลยมื้อนี้นะครับ นี่ ย่นๆ โตใหญ่ๆ หูจิ้นๆ บราห์มันเต็มที่ ท้ายใหญ่ๆ พุ้น เงาหางเพอเวอร์ หลังแตกไอ้ป้ายนะครับ เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาครับ พุ้น พุ้นครับ พุ้นครับ ตำหนิบ่มีครับ หาตำหนิบ่มีครับ หาเนื้อก็บ่มีขาดทุนครับ มื้อนี้ผมเปิดราคาเนื้อครับ เปิดอยู่ที่ 10,000 กับ 5,000 ครับ นี่ มาเลยครับ 10,000 กับ 5,000 สายเนื้อเต็มๆ หนาๆ อ่างๆ ใหญ่ๆ ยาวๆ เบิ่งเอาครับ พุ้นครับ เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา เอา เบิ่งเอาครับ ตำหนิบ่มีจักหม่อง นี่ เบิ่งซอยผมนะครับ เบิ่งลูกเบิ่ง เบิ่งลูกเบิ่ง เชื่อง เชื่องพร้อมครับ เชื่อง เชื่องครับ เชื่องพี่น้องครับ เชื่อง เชื่อง เบิ่ง เบิ่งการเชื่องลาวพุ้น เบิ่งท้าย เบิ่งท้ายลูก เบิ่งท้าย ปุ้ย เอา 15,000 มา ด่วน เร็ว ปังปังครับ ราคานี่บ่เคยมีครับในฟาร์มนี่ มาเลยครับ ปังปัง 10,000 กับ 5,000 ครับ รับหน้าคอกเลยครับ ทักเข้ามาเลยครับ ทักก่อนได้ก่อน ทักช้าบ่ทันครับพี่น้องครับ